เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว อืม พี่เหมียวครับ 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 ตอนนี้พี่เป็น ผู้บ่าวแล้วนะครับ ไม่มีแม่ยิงมาไล่จับ พออยู่ตัวเดียวจนเคยตัว โอ้โอ้ พี่เหมียวครับ พี่เหมียวจะเทตัวแบบนี้ไม่ได้นะครับ แกล้งเมียวมันมีความสุขจังเลยนะลูกนะ ฮะ เนี่ยอยากลงยัง อยากลงยัง อ้ายเย็งแล้ว อ้ายหยุดเลย